กระแตแจกเงินแสนให้ชาวบ้านที่ยากจน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวใจบุญอีกคนค่ะสำหรับกระแตนิภาพรบุญยเลี้ยง หรือกระแตอาสยาม ได้โพสต์ภาพแห่งความสุขระหว่างไปปฏิบัติธรรม ณ เมืองพุทธคยาวัดพระศรีมหาโพธิ์ที่แท่นวัชระอาสน์ สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งเขียนบันทึกการทำความดี ระหว่างแจกเงินให้กับผู้ยากไร้ ได้เห็นสัจธรรมชีวิต โดยกระแตเผยว่าร้อนเหนื่อยแค่ไหนก็หายไปเลย เจอรอยยิ้มเด็กๆกำพร้าที่นี่ ลุยแจกโรงทาน ทำบุญให้อาหาร ขนมผลไม้ แจกเงินให้กับผู้ยากไร้ในเมืองพุทธคยาที่อินเดีย แต่เตรียมเงินมาแค่ 200,000 รูปี หรือประมาณ 100,000 บาท ไม่พอเลย รอบหน้าจะมาอีกแน่นอน ทีมเราลุยแจกทุกวันหลายหมู่บ้าน ตั้งแต่เช้าถึงเย็น สู้สุดใจเพราะหลายท้องรออยู่ ถ้าคุณรู้สึกทุกข์หรือท้อแท้กับชีวิตที่ไม่มี เหมือนใครเขา อยากให้คุณเห็นภาพเหล่านี้ เป็นเมืองที่ใครได้มาจะมองเห็นสัจธรรมของชีวิตมากมายเลยจริงๆค่ะ เพราะมีเขาจึงทำให้เราเห็นว่าชีวิตเราที่เป็นอยู่แบบนี้มันช่างดีกว่าหลายชีวิตบนโลกใบนี้นัก สุขบ้างทุกข์บ้างเป็นธรรมดาของชีวิต เราไม่จำเป็นต้องร่ำรวยล้นฟ้า ขอแค่มีชีวิตที่ไม่ลำบากเหมือนเขาเหล่านี้ก็พอแล้ว ยังมีอีกหลายชีวิตที่ลำบากกว่าเรามากนัก แต่เขายังยิ้มได้สดใสมากๆ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข มีเมตตาและให้อภัยกัน โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลย สาธุสาธุอนุโมทามิ ทางทีมงานก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับสาวกระแตในครั้งนี้ด้วยนะคะ